โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกโบนัสหนึ่งนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการดู report ของ Facebook Ads นะครับผมนะ แล้วเราจะเอาข้อมูล Insight จาก report ที่เราดูเนี่ย ไปยิง ad ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณาเหมือนเดิมนะครับนะ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เป็นหน้าสถิติพื้นฐานนะครับ ตรงนี้นะครับ คอลัมน์เนี่ยมันก็จะไปเลือกอยู่ที่ประสิทธิภาพการทำงานนะครับ อย่างแรกเริ่มแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยไปเขาเรียกว่าเลือกเป็น funnel นะครับ เลือกเป็นการดู funnel ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับนะ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้ อันนี้คือผมทำ funnel ของผม ผมทำคอลัมน์ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ่าเราจะมาดูว่า เราจะมาดูในช่องของการซื้อนะครับนะ เราจะมาดูในช่องของการซื้อนะครับ เป้าหมาย conversion ที่ต้องการครับ ของเราคือการซื้อถูกไหมฮะ นี่ เราเห็นว่า ad ตัวเนี้ยมีทำให้เกิดคนซื้อเนี่ยหกสิบสามคนเลยแน่นะ นี่หกสิบสามคนเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเขาเป็นใครอ่านะครับ เราอยากจะรู้ว่าหกสิบสามคนเนี่ยเป็นใครบ้างมาจากที่ไหนอายุเท่าไหร่เพศอะไรอ่าตรงนี้แหละครับ เราจะมาหาจาก report นะครับ วิธีการดูนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ข้อมูลแยกข้อมูลแยกย่อยนะครับ เราเลือกไปแล้วปุ๊บเนี่ย สมมุติเราจะดูว่าเออเราอยากจะรู้ว่าเขามาจากจังหวัดไหนอ่าไอ้ตัวเนี้ยผมยิงไปทั้งประเทศนะครับ ผมเลือกเป็นประเทศไทยนะ ตัวตัวที่สองนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าในหกสิบสามคนเนี่ยนะครับ จังหวัดไหนเนี่ยซื้อเยอะที่สุด จังหวัดไหนเนี่ยสมัครตัวแทนมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับนะ วิธีการก็คือเราก็มาที่การนำส่งนะครับ เลือกข้อมูลแยกเลือกข้อมูลแยกแยกย่อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่การนำส่ง เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ ภูมิภาคนะครับ เลือกเป็นภูมิภาคปุ๊บ พอเราเลือกเป็นภูมิภาคแล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า ad นะครับ ad set แต่ละตัวเนี่ยจะถูกแบ่งออกมาเป็นชื่อจังหวัดเป็นรายจังหวัดเลยอ่าเจ๋งไหมครับนะ เจ๋งไหม เพราะฉะนั้นเราก็มาไล่ดูในช่องคอลัมน์นี้เลยนะครับมาไล่ดูในช่องคอลัมน์ของการซื้อได้เลยนะ ช่องคอลัมน์ของการซื้อก็คือช่องของแจ้งชำระเงินถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็มาไล่ดูเลยนะครับว่าตัวเลขช่องเนี้ยบรรทัดไหนมันเยอะอ่านะครับ ผมก็ไล่ไล่ดูอ่าผมเลื่อน scroll มานะครับอ่าผมจะเช็ค ad ตัวนี้นะ ตัวนี้คือ ad set ad set ตัวเนี้ยอ่า ad set ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยทำให้มีคนสมัครนะครับทำให้มีคนซื้อสินค้าหรือว่าสมัครตัวแทนเนี่ยหกสิบสามคนนะครับ ผมก็อยากจะดูว่าเขามาจากจังหวัดไหนเยอะที่สุดอ่านะครับ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันจะแตกเป็นรายจังหวัดใช่ไหมผมก็จะเลื่อน scroll ลงมาเลยนะครับอ่าเลื่อนลงมาเลื่อนปุ๊บอ่าเจอแล้วพิษณุอ่าพิษณุโลกนะครับสามคนอ่าพิจิตรสองคนนะครับอ่าเราก็เลื่อนลงมาต่อนะครับ หาตัวเลขที่มันเยอะๆนะครับ เลื่อนมาอ่ะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นสระบุรีสามคน ก็ปะปายกันไป นี่ครับเฮ้ยมาดูตัวนี้ กรุงเทพครับโหสี่สิบเจ็ดคนเลยเนี่ย แปลว่าอะไรครับ นะแปลว่า เอ่อคนส่วนมากที่ ซื้อสินค้าของเราหรือว่าสมัครตัวแทนกับเราเนี่ยนะครับ มาจากกรุงเทพอ่าส่วนใหญ่คือมาจากกรุงเทพเลยนะครับนี่คือข้อมูล Insight ตัวแรกที่เราต้องเก็บไว้อ่ะโอเค วิธีการนะครับ เราก็เปิดขึ้นมาครับเพื่อที่จะ จดอ่าเพื่อที่จะจดนะครับ อ่ะผมจะเขียนนะครับกลุ่มเป้าหมาย บี เค เค อ่ะเราจดไว้ก่อนเราโน้ตไว้ก่อนนะครับ เราโน้ตไว้ก่อน เสร็จแล้ว เราอยากจะรู้ว่าเขาเพศอะไรบ้างผู้หญิงผู้ชายนะครับ อ่าเรามาเปลี่ยนตรงข้อมูลแยกย่อยนะ แล้วก็เลือกการนำส่งแล้วก็เลือกเป็นเพศนะครับ อ่าพอเลือกเป็นเพศปุ๊บเนี่ยตัว ตัว ad ของเราเนี่ยก็จะถูก ถูกแบ่งย่อยนะครับถูกสับย่อยออกเป็นสอง category ก็คือเพศหญิงกับเพศชายอ่าในแต่ละ ad set อ่าในแต่ละ ad set ถูกไหมฮะเนี่ย คราวนี้เรามาดูนะครับในใน ad ตัวนี้ ตัวหกสิบสามคนเนี่ยนะครับถูกแบ่งออกเป็น ผู้หญิงสิบแปดคนนะครับแล้วก็ผู้ชายสี่สิบห้าคนอ่านะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เรารู้แล้วให้เรารู้ข้อมูลคร่าวๆแล้วนะครับว่าสมมติถ้าเราอยากจะ หา Insight เอ่ออยากจะโฟกัส นะครับอยากจะไปโฟกัสให้มากที่สุดเลยนะครับเราก็อาจจะ โฟกัสแต่ผู้ชายก็ได้นะครับแต่ผู้หญิงจริงๆมันก็ก็ถือว่ายังยังโอเคนะ นะ ก็ยังได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแต่สมมติ เอาละเราอยากจะโฟกัสแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะเราก็เลือกมาเลยครับเป็นผู้ชายอ่า เราก็โน้ตไว้ก่อนนะครับโน้ตไว้ก่อน อยากจะรู้อายุเท่าไหร่บ้างอยากรู้อายุอายุเท่าไหร่บ้างนะครับเรามาเลือกตรงนี้ อ่าเป็นอายุนะครับเลือกให้เป็นอายุปุ๊บ อ่าเราก็เลื่อนลงมานะครับในตัว ad ที่เป็นหกสิบสามคนเนี่ยถูกแบ่งย่อยออกเป็นนะครับช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ถึงสามสิบสี่เนี่ยมีสามสิบสี่คน ช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่เนี่ยมียี่สิบเก้าคนอ่าแปลว่าอะไรครับนะ แปลว่าช่วงเนี้ยก็จะเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่จะเยอะกว่าเล็กน้อยนะอ่า แล้วก็โน้ตไปเลยนะครับ ยี่สิบห้า ถึงสามสิบสี่ นี่ เห็นไหมฮะเราได้ข้อมูล Insight มาแล้วนะได้ข้อมูล Insight มาแล้วนี่คือ เขาเรียกว่า นี่คือสิ่งที่เราคัดมาแล้วว่า เป็นคนที่สมัคร ตัวแทนกับเรามากที่สุดนะครับหรือว่าเป็นคนที่ซื้อสินค้ากับเรามากที่สุด คือคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วข้อมูลตรงนี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อครับอ่าคำถามคือเราเราจะเอาไปทำอะไรอ่าเราจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ เราสามารถไปสร้าง ad ตัวใหม่ ไปสร้าง ad set ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ยิงไปหากลุ่มคนเหล่านี้อ่าแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ยิงแบบตรงๆนะครับ เราจะไม่ได้ยิงโดยเลือกจาก interest นะ เราจะใช้ คัดกรองจาก lookalike อีกทีหนึ่งอ่ะโอเคนะครับ มาดูกันเลย วิธีการนะครับ วิธีการ เอ่อสมมติว่า เราเนี่ยได้เอ่อมีคน มีคนสมัครมาแล้วนะถูกไหมฮะเอ่อเราได้เขาเรียกว่าได้หัวเชื้อเนี่ยทั้งหมด ที่ run มาเนี่ยสองร้อยอ่าสองร้อยยี่สิบสี่คนถูกไหมเพราะฉะนั้นสองร้อยยี่สิบสี่คนเนี่ยคือคนที่แจ้งชำระเงินนะครับ แจ้งชำระเงินมาแล้วสองร้อยยี่สิบสี่คนเนี่ยเราเอาไปทำ lookalike ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเริ่มขั้นตอนแรกเราจะทำ lookalike ก่อน lookalike คน แจ้ง ชำระเงินนะครับอ่าในตัวอย่าง เนี่ยก็คือสองร้อยยี่สิบสี่คนถูกไหมเราทำ lookalike เนี่ยเราจะได้คนใหม่มาอีกเท่าไหร่ครับ lookalike หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ หกแสนคนถูกไหมหกแสนคน อ่าประมาณหกแสนคนนะครับนี่คือคนใหม่ที่ Facebook เขาหาให้เรานะครับที่มีแนวโน้มจะสมัครอ่านะครับข้อมูลตั้งต้นของเราคือสองร้อยยี่สิบสี่คนครับถูกขยายไปเป็น หกแสนคนนะคราวนี้คราวนี้ ไอข้อมูล Insight เมื่อกี้แหละเราจะเอามาคัดกรองอีกทีหนึ่งอ่าเวลาเราสร้าง Ad Set ตัวใหม่ถูกไหม เราจะเข้าใจเราเลือกกลุ่มเป้าหมายถูกไหมฮะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราก็เลือก เป็น lookalike กลุ่มนี้ เราก็เลือกเป็น lookalike คนแจ้งชำระเงินของเราอ่าเราจะได้มาหกแสนคนเสร็จแล้วมันจะมีให้เราเซต เกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับอายุจำได้ไหมเกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับอ่า location นะครับเราก็เอาข้อมูลตรงนี้มาคัดกรองได้นะครับมา target ให้มันเล็กไปอีกนะครับให้มันเจาะจงไปอีกนะ เราก็บอกว่าเราอาจจะยิง ad ไปที่กรุงเทพเท่านั้นนะครับยิงหาผู้ชายเท่านั้น ในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ เท่านั้นอ่านี่การแบบโฟกัสไปแบบอย่าง เล็กที่สุดอ่าจากข้อมูลที่เรามีณตอนนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายที่เหลือจริงๆนะครับ อ่าอาจจะเหลือแค่ สมมตินะ หนึ่งแสนคนก็ได้อ่าเพราะถูกกรองมาเพราะเราเอากรุงเทพ ผู้ชาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ มาคัดกรองจาก หกแสน อีกทีหนึ่งนะครับกลุ่มก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับอ่ะประมาณนี้โอเค เอ่อหนึ่งแสนคนเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขสมมุติเนาะอ่ะที่ผมสมมุติขึ้นมา ตัวเลขจริงๆเท่าไหร่นั้นก็ต้องไปเช็คดูใน Facebook นะครับที่มันจะแจ้งไว้นะครับ อ่ะ นี่ก็คือวิธีการที่เราจะเอาข้อมูล Insight เนี่ยมาใช้ประโยชน์นั่นเองนะครับ กรณีที่เราต้องการโฟกัสแบบให้เล็กที่สุดอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะ ก็แล้วเราก็ลองยิง ad ไปหากลุ่มนี้ดูนะครับดูว่าได้ผล ได้ผลตอบแทนได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับมีคนซื้อมากขึ้นหรือเปล่าในขณะที่ทำให้ต้นทุนลดลง อะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับ ad ตัวเดิมของเรานะครับว่าตัวไหนมันดี ตัวไหนมัน performance ดีกว่ากันนะครับ ตัวไหน พาคนมาสมัครได้เยอะกว่ากันนะครับ พาคนมาซื้อของได้เยอะกว่ากัน ตัวไหนมีต้นทุนถูกกว่ากันอ่าตัวนี้เราก็มา เปรียบเทียบกันได้แล้วนะครับ มีข้อมูลมาใช้ วัดผลได้แล้ว โอเคนะครับนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็ทุกท่านลองเอาไปใช้ได้นะครับ โอเค ถ้ามีอะไรก็ติดตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ